ชอบที่ว่าฝักมันใหญ่ เม็ดมันเต็ม นี่ฉีดไป 5 ครั้งภายใน 7 วันเนี่ยเห็นความแตกต่างของมันเลยครับ เชื้อราเยอะหนอนลง มันไม่ค่อยเขียวครับ มันจะโตช้าไง มันจะชะงักอยู่ ตั้งแต่ใช้ตัวนี้ไปมันไม่มีโรคเลย 7 วันจะเห็นผลเลยครับพี่ มันจะเขียวเขียวขึ้นทันตาเห็นเลยอะแล้วก็สูงโตเร็ว ต้นอวบ ก็พอลองดูแล้วมาได้ 7 วันมันก็เห็นผลก็น่าประทับใจนะครับ ผมฉีดเลยหมดเลย 8 ไร่ ถ้าตรงไหนซ้ำมันยิ่งเขียวครับ ต้นมันจะเขียวแล้วก็ใส่อยู่ตลอด ลดปุ๋ยได้ เคมีก็ไม่ต้องใช้ เชื้อราโรคมันก็ไม่เป็นนะครับ เพราะว่าต้นมันเขียวแข็งแรงมันก็ไม่เป็นโรคก็ไม่ได้ใช้อย่างอื่นมาเลย คุ้มค่า ปกติ ใช้ยาเคมีที่ผ่านๆมาฉีดแต่ข้าวมันใช้เยอะ แล้วมันต้องซื้อบ่อย อันนี้สั่งทีเดียวคือไม่ต้องใช้เลย ฉีดได้ตลอดยันเก็บเกี่ยวชุดหนึ่ง ผลผลิตมันจะเยอะกว่า 8 ไร่นี่ไป ประมาณทัก 12 ตัน ผมคิดว่าน่าจะได้นะครับ เขาแกะไปดูแล้ว เขาบอกว่าดีเม็ดดีเม็ดมันเต็ม ฝักมันใหญ่ ฝักมันใหญ่ครับ ชาวสวนชาวไร่ชาวนาทุกคนที่ปลูกข้าวโพดครับ ผมก็อยากจะให้มาใช้กับตัวนี้ครับ คุ้มครับ